Autonomy is an illusion.
คลังแสงดูโอกาเล็กซี่คลังแสงสุดคุ้มสองปืน Legendary มาแล้ว มาพร้อมกับปืน Legendary ทั้งสองอย่างปืนคอไดซีโร่จีและปืน BK 57 Space Race มาในรูปแบบของ
กล้องล้อมรณะนี่เองนะครับผมนะก็นี่เลยนะผมเป็นตู้ของปืนคอไดนั่นเองผมไม่ใช่คอไดกระบอกเดียวด้วยนะมาพร้อมกับ BK นะทุกคนนี่ดู skin ปืนคอไดของเรานะครับผมบอกเลยว่าโคตรหล่อโคตรเท่เลยนะทุกคนนะดูแล้วก็อันนี้ skin BK 57ได้นะครับผม เป็นแบบว่า2 skin ที่เป็น skin แบบว่าจักรวาลนะทุกคนศูนย์รวมจักรวาลเลยนะโอ้โห BK โคตรสวยอะข้างนึงแบบว่าเดี๋ยวทุกคนเป็นอย่างนี้นะอีกข้างเป็นจักรวาลโอ้โห โคตรหล่อโคตรเท่โคตรเฟี้ยวทุกคนแล้วก็นี่นะครับผมเป็นตัวละครสเปเตอร์นั่นเองนะครับผมนะบอกเลยว่าเท่จ้านะทุกคนเอาจริงโอ้โห ต่อไปนะครับผมเป็นตัวของ skin ปืน RPD นั่นเองนะครับผมนะก็ skin ตัวนี้นะครับผมก็จะมี red dot ในตัวด้วยนะทุกคนบอกเลยว่าโคตรดีโคตรแจ่มนะทุกคนนะ ต่อไปนะผมเป็นตัวของ skin trophy นั่นเองนะครับผมนี่สีทองขาวอย่างนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าสวยจัดต่อไปเป็นตัวของ J358 นะครับผมนี่เลยปืนพกนะแล้วก็ต่อไปนะผมเป็น calling card เองนะผมนี้ calling card skin ปืนคอไดนะทุกคนก็ตู้นี้ส่วนมากมันจะเป็นตู้ที่มาเคยมาจากคอไดนะครับผมนี่ต่อไปเป็นท่าเต้นเองนะครับผมเป็นท่าล่องลอยนะทุกคนล่องลอยไปในอวกาศนะทุกคนลอยเลยลอยแบบลอยไปเลยอ่ะ ต่อไปนะครับผมเป็นตัวของนี่เลยตุ๊กติ๊กเองนะครับผมนะบอกเลยว่าสวยจัดนะทุกคน ดูแล้วก็อย่างท้ายนะผมเป็น skin เฮลิคอปเตอร์เองนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็นี่ถ้าเราได้3อย่างนี้นะคนเราก็จะได้กรอบรูปด้วยนะครับผมนะแต่ในตู้นี้มันไม่มีทิปไม้นะครับผม ก็ ผมจะมาสุ่มตู้นี้นั่นเองนะครับผมนะก็มี CP อยู่ 11,190 นะครับผมนะก็ก่อนที่ผมจะกดสุ่มนะครับผมขอคนละ1ไลค์ก่อนนะครับและใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับถ้ากดแล้วก็กดซื้อเลยละกันนะครับผมนี่รอบแรกนะครับผมนี่20 CP ไปละมาแบบปืนมาเลยได้ไหมเดี๋ยวปิดเลยจบเลยทุกคน นี่เรียบร้อยมาเป็นอย่างแรกนะครับผมเป็นตัวของ skin ติ๊กตุ๊กติ๊กนี่เองนะผมรอบต่อไปนะครับ50 CP ปืนออกเลยมา ปืนออกจบไปเอ้าเฮ้ยเอ้า
ええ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 。
เอ้า สองที สองทีออก BK โอ้โห ตู้นี้โคตรดีทุกคนเฮ้ยเวอร์น่ะไม่จริงหรอกมั้งตาฝาดไปเนี่ยใครยึดตาแบบโอ้โหสองทีออก BK ทุกคนเวอร์เฮ้ยแปลว่าตู้นี้ก็ออกง่ายอยู่นะทุกคนง่ายมากๆเลยนะครับผมนะกดสองทีออก BK เลยอ่ะ คือแบบว่ามันก็ปืน legend นะทุกคนแล้วเป็นปืนที่สวยด้วยโอ้โหช็อกเลยโอ้โหสองทีได้ BK 57นะครับผมโอ้ถือว่าตู้นี้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผมนะตู้นี้แบบโอ้โหโคตรแจกอะทุกคนเอาจริงอะสองทีได้ปืน legend อะเอาเรื่องเกินบางทีอะสุดเกิน โอ้โหสองทีจริงๆเนี่ยดูดิโอ้โหไม่มีการ fake ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะทุกคน บอกเลยตู้นี้โคตรดีนะผมรอบต่อไปเลย90 CP มาจะได้อะไรเอ่ยจะได้อะไรเอ่ยเรียบร้อยได้ท่าล่องลอยไปในอวกาศนะทุกคนนะนี่ลอยลอยไปไกลเลยลอยไปเลยอ่ะทุกคนนะ รอบต่อไปนะครับผมนะ180 CP นะครับผมมาคอได้มาจบเลย <laughs> คอได้มาจบโอ้โห ได้เป็นตัว skin คอนี่นะครับผมนี่เลยโอ้โหโคตรหล่อโคตรเท่โคตรจะเฟี้ยวเลยนะครับผมนะ ต่อไปนะผม360 CP นะผมมาจะได้อะไรเอ่ยตัวละครก็ได้อะไรก็ได้ตอนเนี้ย โอ้โหโคตรดีอะตู้นี้ทุกคนนะนี่ได้เป็นตัวคอร์ดิงกามานะครับผมก็มีแล้วนะผมสำหรับตัวคอร์ดิงกานะครับรอบต่อไปเลยนะผม580 CP มาเด้งไปเด้งไป ไปโอ้โหได้เป็นตัวของ J358 0G นี่เองนะครับผมนะ เฟี้ยวเกินรอบต่อไปเลยนะผม990 CP นะทุกคนจะได้อะไรเอ่ย ได้อะไรเอ่ยโอ้โหนึกว่าจะออกปืนซะแล้วเมื่อกี้ได้เป็นตัวของโทฟี่มานั่นเองนะครับผม รอบต่อไปเลยนะครับผมนะไปได้อะไรมาปืนชัวร์ๆอุ้ยนิดเดียว ก็ได้เกือบออกเลยเมื่อกี้นิดเดียวเองอะทุกคน โอ้โหนึกว่าออกสลาเมื่อกี้แล้วก็รอบต่อไปเลยนะครับผมมาผมว่าตัวละคร นั่นไงโอ้โห แต่ดีเปเตอร์โคตรหล่อโคตรเท่นะทุกคนนะติดตั้งมาแล้วรอบสุดท้ายนะผม 3,400 CP แน่นะผมสุ่มแบบไม่ต้องลุ้นนะทุกคนนะนี่ไงโอ้โหเรียบร้อยไม่ต้องลุ้นใดๆทั้งสิ้นมาออกมาจากหลุมดำมาโอ้ย เท่จ้าทุกคนนี่โอ้ยโคตรเฟี้ยวโคตรเท่นะทุกคนนี่พื้นหลัง background เป็นจักรวาลด้วยนะผมโอ้โหสวยจัดๆเลยนะทุกคนนะสำหรับปืนคอไดนี่โคตรหล่อโคตรเท่โคตรเฟี้ยวแล้วก็กดติดตามไปเลยละกันนะครับผมนะ ช่องนี้เลยละกันนะครับผมนะโหบอกเลยเท่จัดนะทุกคน lucky draw เสร็จสมบูรณ์นะครับผมเรียบร้อยโหก็เมาตามระเบียบนะครับผม แล้วก็นะครับผมยังมีตู้ปืนหนึ่งนะครับผมยังมีอีกหนึ่งตู้ปืนผมที่เข้ามาใหม่นั่นเองนะครับเป็นตู้ของปืน AR ใหม่ระดับ Mythic นั่นเองเป็นปืน FFAR1 นั่นเองนะครับ AR1 นะครับผมเป็นปืนระดับ Mythic นั่นเองนะครับผมนะที่เพิ่งเข้ามาใหม่ใน patch นี้เลยนะครับผม ก็นี่เลยนะผมปืนระดับ Mythic เท่โคตรจะหล่อเท่เลยนะครับผมนะนี่มันจะเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าทรงไงดูทุกคนมันไปแบบมันจะล้ำก็ล้ำมาแหละทุกคนนะมันแบบว่ามันมีความเป็นเหลี่ยมอยู่นะทุกคนนะ ก็แบบว่ามันดูได้หลายแนวทุกคนบอกเลยว่าโคตรสวยนะแล้วก็มาพร้อมกับตัวละครนั่นเองนะผมไคจินะครับผมนี่โห เท่จ้าเท่เกินดูเป็นนินจานั่นเองนะครับผมโอ้ยผมชอบคาตานะที่มันถือว่าสวยจ้าทุกคนตัวละครโคตรเท่ตัวละครผมขาวเท่ทุกตัวทุกคน แล้วก็นี่เลยนะครับผมนะเป็นตัวของตุ๊กติ๊งนั่นเองผมนี่ตุ๊กติ๊งระดับ Legendary นะครับผม ต่อไปเป็น wingsuit เองนะผมนี่เป็น wingsuit ตัวนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรหล่อโคตรเท่โคตรจะเฟี้ยวเลยนะครับผมนะ ต่อไปนะผมเป็นระเบิดนั่นเองนะผมเป็นระ contact grenade นั่นเองนะอ๋อเป็นระเบิดแบบว่าประมาณว่า ตามชื่อแหละทุกคนนะ <laughs> ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะผมนี่ contact grenade นะครับผมนะเป็นระดับ Legendary เลยนะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นท่าเองผมนี่โอ้โห มีแบบว่าเขาเรียกว่าไงวะ ดูเฟี้ยวจัดทุกคน เท่เกินต่อไปนะผมเป็น calling card นี่นะครับผมนี่เลยนะครับนะขอดูใกล้ๆหน่อยนี่มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมเป็นเหมือนดินจา สะบัดอะไรอยู่สักอย่างนี่อยู่ในแบบซอกอะไรประมาณนี้นะคนต่อไปเป็น skin ช็อตตี้นั่นเองนะครับผม นี่สวยจัด ต่อไปนะผมเป็นตัวของ M21 EDR นะผมเฮ้ยเท่เกินนี่ M21 จริงปะเนี่ยโห สวยจัดทุกคนทรงอย่างกับไม่ใช่ M21 แต่ทุกคนโหทรงเปลี่ยนไปเยอะเลยอะ และอย่างสุดท้ายนะผมเป็นตัวของดาบโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวดาบบอกว่าดาบจริงๆอะทุกคนซ้อนเลยอะเฮ้ยเท่ว่ะเป็นดาบบอกว่าดาบจริงๆเลยทุกคนโอ้โหเท่เกินเฟี้ยวจัดทุกคนปกติมันจะเป็นแบบว่าคาตานะอะไรวันนี้มันอันนี้มันซ้อนเลยนะครับผมนะ ใครที่อยากได้นะครับผม skin เปิด FFAR1 นะครับผมระดับ Mythic นะครับผมสามารถมาจัดกันได้นะครับผมนะเริ่มต้น 25 CP เท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มเลยนะครับผมนะมาจัดกันได้เลยนะครับผมเริ่มต้น 25 CP เท่านั้นนะครับ และยังมีกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมนั่นเองนะครับผมนะนี่เลยนะครับเป็นกิจกรรมเติมเงินสุดเซอร์ไพรส์นั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับนะก็กิจกรรมเติมเงินรอบนี้นะผมก็จะแปลกกว่ากิจกรรมอื่นนิดหน่อยนะครับผมแปลกตรงของรางวัลนะครับผมนะเพราะว่ากิจกรรมอื่นเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นพวกโทเค็นหรือว่าจะเป็นพวก กล่องอะไรพวกนี้นะผมแต่อันนี้มันมีการันตีแบบตัวละครด้วยทุกคน เอาเรื่องจัดนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกทีละอย่างเลยนะครับผมนะ ก็อย่างแรกนะครับผมถ้าเติม 1 CP จะได้บัตรนี้มานั่นเองผมก็คือสุ่มครั้งแรกก็จะเสียเพียง 1 CP เท่านั้นผมสำหรับตู้นั่นเองนะครับนะ ต่อไปนะครับผมเป็นตัวของคูปอง Go Case นี่นะครับผมนะก็จะสามารถสุ่มพวกกล่องที่มันเป็นแบบว่ามันข้างบนมันจะมีบอกนะครับผมว่ากล่องนี้มันใช้ บัตรสีทอง บัตรสีเงินหรือบัตรสีทองแดงนะครับผมนะเราก็สามารถเอาตัวบัตรสีทองเนี่ยไปสุ่มกับกล่องที่มันเป็นสำหรับใช้บัตรสีทองได้นะครับผมต่อไปเป็นกล่องนี่นะเป็นกล่องของนี่เลยนะผมเป็นพวก ตัวละครปืนนะครับผมนะก็หลักๆจะเป็นพวกปืน NA45 นะครับผมแล้วก็ตัวละครตัวนี้เลยนะครับผมดีแบบว่าชุดกันหนาวนะทุกคนนะ โอ้โหบอกเลยว่า ไม่น่าหนาวทุกคนดูดิใส่ขนาดนี้แถมใส่เสื้อเกราะอีกแล้วก็ปืน ASM10 นะครับผมนะ ต่อไปเนาะเป็นบัตรโกลเด้นนี้เลยนะครับผมนะได้ถึง5ใบเลยนะผมก็คือรวม2อันนี้เนี่ยทุกคนก็คือแบบว่า7ใบทุกคนนะผมลืมบอกว่ามันต้องใช้4กี่ CP นะทุกคนนะก็ไออันที่2นะทุกคนก็ใช้ทั้งหมด500 CP นะผมก็คือเติมเข้าไป500 CP ได้เองนะครับ ต่อไปถ้าผมตกกล่องเนี่ยทุกคนก็เติมมาทั้งหมด 1,500 CP นะครับผมนะแล้วก็ตัวบัตรโกลเด้นอีกอันหนึ่งเนี่ยที่รับ5อันเนี่ยทุกคนนะก็จะเติมทั้งหมด 3,000 CP นะครับผมแล้วก็กล่องต่อไปนะผมเติมที่ 8,000 CP นะครับผมนะก็จะได้เป็นกล่องตัวนี้มาอีก 9 กล่องนั่นเองนะผมก็คือ 2 อันเนี่ยรวมกันได้ทั้งหมด 12 กล่องนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะผมเติมไป 12,000 CP จะได้ตัวละครเซอร์ราฟมานั่นเองนะครับผมนี่บอกเลยว่าโคตรหล่อโคตรเท่โคตรเฟี้ยวเลยนะครับผมตัวละครนี้บอกเลยแรงแน่นอนนะทุกคนนะเพราะมันตัวละครสำหรับกิจกรรมนะทุกคนนะผมบอกเลยว่ามันแรงแน่นอนนะทุกคนสำหรับตัวละครเซอร์ราฟตัวนี้นะผมนี่บอกเลยเฟี้ยวจัดผ้าแบบว่าถุงมือเป็นไฟผ้าคลุมข้างในเป็นไฟทุกคนแล้วก็ตัวของผ้าปิดปากเนี่ยก็เป็นไฟโอ้โหที่เกินจริงอะก็คือใครอยากได้นะผมก็สำหรับใครที่ เติมเข้าไปนะผมอย่าลืมมารับของรางวัลด้วยนะครับผมนะบอกเลย ก็กิจกรรมนี้นะผมจะอยู่ถึงวันที่ 16นั่นเองนะครับผม 16 เดือน 6 นะครับผมนะก็วันนี้ที่ลงคลิปก็น่าจะเป็นวันที่ 10 นะครับผมนะก็นี่อยู่ถึงวันที่ 16 นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคลิปของผมภายในวันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวปืนที่ผมได้มาภายในวันนี้นะครับผมปืนที่ได้มาจากตู้นะไม่ว่าจะเป็น BK 57 หรือว่าปืนคอไดเนี่ยก็รอติดตามชมคลิปนะผมเดี๋ยวผมจะเอาไปเล่นให้ทุกคนดูนั่นเองนะผมภายในแรงนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับผมแล้วก็อยากผมทำปืนอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วบ๊ายบายฟิล